หนังสือเก่งๆนะ
ขอให้มาสุขภาพแข็งแรงมีความสุขเยอะ
เช่นกันเช่นกัน
ให้อาม่านึกถึงลูกหลานนะ อาเหล่าอี
ๆอ่ะอวยพรมาด้วยอวยพรมาด้วย อวยพรมาด้วย
แข็งแรงแข็งแรงนะทุกวัน
วิวเหรอโอ้โตเป็นสาวแล้ว
คนนี้เรียนหมอนะเจ๊วีเป็นหมอนะวีเก่งนะ
โอ้จะสูงอย่างน่ารัก
อวยพรด้วยอวยพรด้วย
เช่นกันเช่นกันเหมือนกัน
สุขภาพแข็งแรง
แล้วทำยังไงถึงได้เจอ
กินข้าวอร่อยนอนหลับสบาย
เรียนหลายวันไม่ต้องสอบไม่ต้องเรียน
อ๋อดี
ไม่งั้นมาไม่ได้
จะได้คิดถึง
น่ารักลูกขอเรียนหนังสืออยู่ป่ะลูกอ๋อปิดเทอมเหรอ
เขาเป็นหมอ
ขอให้สอบได้ที่หนึ่งทุกครั้งเลยนะ น่ารักจังเลย
เอาอวยพรเหล่าอีด้วย
ค่ะ
น้องอินดี้ใส่เสื้อหนาว
น่ารักจัง
อวยพรด้วยอวยพรด้วย
พี่น้องกันสามคนเหรอโอ้น่ารักจัง
ไอ้ที่กรอบ
นี่กำลังกินใช้เถาอี อร่อยกันนะหนุบหนับหนุบหนับหนุบหนับ
ขึ้นมา
วันนี้มาสวัสดีปีใหม่นะคะ ที่บุญเย็นจัดงานปีใหม่ให้กับ ผู้สูงอายุที่นี่ให้มีความสุข
บอบอบอย มาช่วย